ผักขี้ขวางค่ะ วันนี้เราจะมาแกงนะคะ ผักขี้ขวางก็จะขึ้นตามภาคเหนือภาคอีสานนะคะ มันจะขึ้นหน้าหนาวนะคะ หน้าหนาวที่หมดฤดูฝนค่ะ จะขึ้นตามไร่ตามนาค่ะ เราก็เอามาผัด เอาเอามาแกง เอามา ลวกน้ำร้อนจิ้มน้ำพริกกินก็อร่อยนะคะ มันจะมีรสขมนิดๆค่ะ สรรพคุณก็มีประโยชน์มากมาย แก้ไอ แก้หวัด แก้ขาเสมหะอะไรพวกนี้ <coughs> เราจะมาแกงนะคะ วันนี้ เราจะมาแกงเป็นอาหารเหนือนะ วันนี้ก็ตำพริกค่ะ ข่ากระเทียม พริก ขี้ฟ้าเม็ดเล็กนะคะ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อยแต่ ถ้าไม่ชอบเผ็ดก็ ใส่พอดีเท่าที่ชอบนะคะ แล้วก็พริกเม็ดใหญ่ พริกแห้งค่ะ เอาไปแช่น้ำแล้วก็มาตำด้วย เพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็หอมแดง แล้วก็ปลาร้าค่ะ ตำเลยค่ะ ตำหมดแล้วเราก็จะเตรียมน้ำแล้วก็เอาไป แกงนะคะ แกงใส่หมูสามชั้นนะคะ เตรียมน้ำแล้วก็ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็จะเตรียมผักเตรียมหมูสามชั้น แล้วก็ใส่ไข่ด้วย ใส่ลงไปต้มเลยค่ะ เราจะต้มเราจะแกงนะคะ มันจะขมนิดๆอร่อยมาก ทุกๆปีช่วงหน้าหนาวนี้จะได้กินนะคะ ใส่ผงนัวใส่เกลือนิดนึง แล้วก็น้ำปลาค่ะ รอให้น้ำเดือดค่ะ ค่ะเติมน้ำล้างครกหมดแล้ว รอให้น้ำเดือด น้ำเดือดเราก็จะใส่ผัก เราไม่ต้องต้มผักให้เล็กนะคะ ถ้าเล็กเกินไปก็จะไม่อร่อยนะคะ เราถ้ามันเดือดน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่ลงไปเลย ก็เหมือนลวกค่ะ เราใส่ลงไปเลยแล้วเราก็ ตอกไข่ใส่ ใส่ลงไปเลยแล้วก็ คนแค่ครั้งสองครั้งแล้วเราก็ตอกไข่ใส่เลยค่ะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็ <coughs> วันนี้เสียงไม่ค่อยดี แม่ค้าไม่ค่อยสบาย ตอกไข่ใส่สองฟองสามฟองแล้วแต่ชอบนะคะ ค่ะ แค่นี้ก็สุกแล้ว เราจะปิดแก๊สเลยค่ะ ก็พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ มีสรรพคุณ มีประโยชน์มากมาย แก้หวัดแก้ไอหลายๆอย่างนะคะ ค่ะเสียงค่ะ ค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เมนูนี้ก็ ง่ายๆแค่นี้นะคะ เป็นอาหารเหนือนะ แกงแบบคนเหนือนะคะ เรียบร้อยค่ะ เป็นเมนูที่ช่วงหน้าหนาว ถึงแม้เราจะอยู่ในเมืองแต่เราก็อยากกินมากมาย